อันนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้วเราก็จะ เช่ารถ วีออสติดต่อเช่าตั้งแต่กรุงเทพปะละผ่านออนไลน์ เราก็จะขับเที่ยวในเชียงใหม่
แล้วก่อนมา
ตามนี้ 9512 สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเที่ยววัดกู่คำอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ติดกับสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่เลยวัดสวยมาก เรามาก็หลายรอบแล้วนะแต่ยังไม่เคย ผ่านมาข้างในวัดก็จะเป็นโรงเรียนเทศบาลวัดกู่คำด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิ ลวดลาย วิจิตรสวยงามนะ วัดกู่คำแต่เรามาเช้าโบสถ์ยังไม่เปิด เดี๋ยวเข้าไปดูด้านข้างก่อน ไปดูความงามของวัดกู่คำกัน สวยงามลวดลายวิจิตรตระการตา อาราม สวยวิจิตรมิลิสมารา เขาทำรูปปั้นหมูน่าจะเป็นปีนักษัตริย์ป้าชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียแม่มาแม่วอกระกาจอกกุลลวดลายหน้าต่าง บัน ก็ศิลปะทางเหนือจะส่วนใหญ่ก็จะสวยๆทั้งนั้นเลย วัดกู่คำนี่ สวยงาม แต่ในโบสถ์ก็ยังไม่เปิดเพราะเรามาเช้า ก็ให้ดูบริเวณรอบๆโบสถ์ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ภายในวัดกู่คำ โบสถ์สวย ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ สวยงาม คำไหว้พระธาตุเจดีย์อิมังวันทามิเจติยังสักกันจังวาระสัน ยิตังเอเตนะมะมะบุญเยนะสัทธาโสติภวันตุเม คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระประธานถวายสวยงาม วัดกู่คำ อะไรโลก ทีนี้เราก็มาด้านหน้าวัด ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าวัดนะ เข้าวัดมีพระพิฆเนศ พระสิวลี องค์พระสิวลี อย่างนี้องค์ พระพุทธรูปปางอะไรเนี่ย ปางถวายน้ำมนต์หรือเปล่า สวยงาม วัดกู่คำ ดูมียักษ์ นั่ง คอยปกป้อง จังหวัดเชียงใหม่ นี่เป็นที่พักสงฆ์นะ นี่เจดีย์กู่คำ สวยงาม แต่ ซุ้มประตูเขาว่าสวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มฤาษี อ๋อ นี่มีประวัติด้วย นี่ก็จะเป็นซุ้มประตูวัดนะ แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมา นี้เราก็จะเดินออกไปทาง หน้าประตูวัด ตรงข้ามข้างนี้ก็จะเป็น โรงแรมด้วยนะเนี่ย เฮาอะไรเนี่ย เฮาโฮเทล ใกล้สถานีขนส่งอาเขตนี่ มีโรงแรมที่พักเยอะนะ มีซุ้มประตูเขาสวยงาม ใหญ่โตอลังการ นี่ด้านนอกประตูวัดกู่คำ จากประวัติก็คือสร้างมาประมาณปีพ.ศ. 1920 นะ เดิมมาเป็นชื่อ วัด กู่แดง แล้วเปลี่ยนมาเป็นวัดกู่คำ อยู่ใกล้สถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่เลย นี่สวยงาม ซุ้มประตูก็สวยงามมาก นะ วัดกู่คำ วัดเก่าแก่ เดิมมาชื่อวัดกู่แดง แล้วมาเปลี่ยนเป็นวัดกู่คำ ไป ก็ภายในวัดก็จะเป็นประมาณนี้ มีองค์พระแม่กวนอิม คอยต้อนรับอยู่หน้าวัดด้วย วัดกู่คำในวัดกู่คำนี้ก็มี The White House Hotel ด้วย มีโรงแรมให้พักด้วยเนาะ แล้วมีประตูเปิดให้เข้าด้วย เดี๋ยวดูนี่สิ อันนี้เป็นศาลอะไรเนี่ย กราบขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณประทานพร อันนี้องค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวผู้ศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณนี่ควรจะนับถือกันมากเลยนะ เฮงเฮงรวยรวยจุดธูป อธิษฐานขอพรท้าวเวสสุวรรณ ลูกขอ กราบองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขออนุญาต นี่ก็เป็นศาล ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็อันนี้เป็น หลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อสมปรารถนา ก็จะมีคาถาบูชา ใครจะบูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะมีน้ำแดง นามนี้ เฮงเฮงรวยรวยจุดธูปอธิษฐาน ท่านละ1ชุด ธูปเทียนจุดแล้วจะรวย ซื้อลอตเตอรี่ เนาะ เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย นั่งรถทัวร์มานะจะมาเที่ยววัดกู่คำก็สามารถลงสถานีขนส่งอาเขตใหม่แล้วก็ เดินเข้ามาเที่ยววัดชมวัดทำบุญไหว้พระที่วัดกู่คำได้เลย แล้วมาสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปวัดกู่คำก็จะมีประมาณนี้จ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขความเจริญ